สวัสดีครับ วันนี้ Sandto Shop ของเรามีบริการรับลากเรือนะครับ ลาก เจ็ตสกีนะครับ รถของเราจะใช้เป็นรถเชฟโรเลตออปตรานะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ลากกันนะครับ เป็นรถเชฟโรเลตออปตราเครื่อง หนึ่งจุดหก นะครับ หัวลากเรานะครับ หัวลากจะเป็นหัวบอลสองนิ้วนะครับ แล้วก็เป็นแบบสลักนะครับ ลากได้สองแบบนะครับ อู่อยู่ที่อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ หากลูกค้าท่านใดนะครับ อยากจะ ให้ลากเรือจากกรุงเทพหรือว่าแถบปริมณฑลนะครับ ไปที่ ชายหาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบางแสนพัทยาระยองนะครับ หรือว่าจะลากจากชายหาดไปเก็บไว้ที่บ้านนะครับ เราก็ยินดีให้บริการนะครับ หรือว่า จะจอดไว้ทางที่อู่ก็มีบริการรับฝากนะครับ ก็จะฝากเป็นรายเดือน นะครับผม เราก็มีบริการรับฝากเรือด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าฝากไว้ที่อู่นะครับ ถ้าเกิดลูกค้าไม่สะดวกมา ที่อู่ก็สามารถให้ ทางเราลากไปให้ที่ชายหาดก็ได้ครับผม ก็บริการทั้ง เก็บรักษาจอดรักษานะครับ แล้วก็ บริการลากรับส่งนะครับผมเป็น แบบหัวบอลนะครับ ส่วนใหญ่ เรือเราก็ใช้แบบหัวบอลนะครับ แล้วอู่ของเราอยู่ที่บางปะกงนะครับ ก็อยู่ระหว่างกึ่งกลางก็ว่าได้เนาะจากกรุงเทพมาหา พัทยานะครับ แต่ถ้าบางแสนนี่ก็จะใกล้หน่อย ถ้าไประยองนี่ก็ ฝั่งระยองก็จะไกลหน่อยนะครับ ถ้าลูกค้าอยู่ กรุงเทพนะครับ อยู่ช่วงไหนนะครับแซนโตไปได้หมดนะครับผม ในกรุงเทพก็รู้เส้นทางนะครับผม ทางชายหาดก็รู้เส้นทางนะครับ เราสามารถบริการได้นะครับผม หากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อได้นะครับ ศูนย์ แปด เก้า ห้า สี่ สี่ หนึ่ง สาม เก้า หก นะครับ หรือ แอด ดี ไลน์ นะครับ เก้า สี่ ห้า หนึ่ง สาม ครับผม ครับผม ขอบคุณครับ